บางครั้งสมบัติบางชิ้นบางคนก็จะมองว่ามันไร้สาระ แต่สำหรับบางคนนั้นมันได้เก็บเกี่ยวความทรงจำไว้ในนั้น ความทรงจำที่ไม่อาจลืมได้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Podcast แนะนำหนังสือ ในหัวข้อหนังสือมีชีวิตของพวกผม คณะมนุษยศาสตร์ สาขาภาษาญี่ปุ่น กระผมนาย Nontawat ผาสุข และนายเกิดไกรวันมงคล วันนี้ผมขอนำเสนอหนังสือหลายแง่มุม ที่มีชื่อว่าเสียงเพรียกแห่งดวงดาวโฮชิโนะโคเอะของอาจารย์มาโคโตะชินไคครับ โดยเนื้อเรื่องนั้นได้กล่าวถึงคนสองคนที่แตกต่างกันคนละขั้ว คนหนึ่งที่เงียบขรึมแต่เป็นห่วงคนอื่นในชื่อเทระโอะโนโบรุ และคนที่เข้มแข็งสร้างเสียงหัวเราะทุ่มเทให้ทุกคน และทำในสิ่งที่ไม่คาดฝันบ่อยๆในชื่อนากามิเนะมิคาโกะครับ โดยจะขอเรียกตัวเอกว่าโนโบรุและนางเอกว่ามิคาโกะละกันนะครับ ในเรื่องนั้นจะเล่าถึงช่วงเวลาของทั้งคู่ที่ได้เรียนด้วยกันในโรงเรียนมัธยมต้นโจโฮคุ โนโบรุนั้นได้อยู่ใกล้ชิดกับมิคาโกะมาตั้งแต่ตอนต้น ด้วยนิสัยที่แตกต่างทำให้ทั้งสองคนนั้นได้ใกล้ชิดกันด้วยตำแหน่งหัวหน้าชมรมและรองหัวหน้าชมรม ซึ่งในตอนแรกนั้นโนโบรุก็ไม่เห็นด้วย เพราะว่าตำแหน่งหัวหน้าชมรมนั้นก็จะเป็นของมิคาโกะก็เถอะ จนทั้งสองนั้นได้อยู่ด้วยกันมาจนพัฒนามาเป็นเพื่อนสนิทกันในที่สุด โดยตอนนั้นโนโบรุก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธอ เธอก็แค่เพื่อนที่ไว้ใจได้ แต่ต่อมาก็ได้มีความสัมพันธ์พิเศษเกิดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวครับ โดยจุดเปลี่ยนก็มาโดยไม่ทันได้ตั้งตัว ในวันหนึ่ง ระหว่างที่โรงเรียนนั้นจัดกิจกรรม ทั้งสองคนที่เบื่อก็จึงโดดกิจกรรมออกมาที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้มาเจอกัน แล้วก็ชวนกันกลับเดินกลับบ้านไปด้วยกันครับ ในระหว่างทางเดินกลับ ระหว่างพูดคุยก็ได้พบกับยานริชิแทรของทางสมาคมแห่งโลก และเทรเชอร์ สิ่งที่จะเป็นเครื่องมือที่ถูกพัฒนาขึ้นให้เหมือนมนุษย์ เพื่อสำรวจดาวอังคาร โดยระหว่างทางที่ทั้งคู่นั้นกำลังพูดคุยกันไป ดูยานนั้นไป แต่อยู่ดีๆ มิคาโกะก็พูดขึ้นมาว่า โนโบรุ ฉันน่ะจะขับเจ้านั่นล่ะ แม้จะรู้ว่ามิคาโกะชอบพูดแปลกๆ แต่นั่นก็ทำให้คนคนหนึ่งชะงักอยู่ในความเงียบไปชั่วขณะ ถึงแม้ต่อมาเธอจะบอกว่าพูดเล่นๆ และทำให้พวกเขาทั้งสองนั้นหัวเราะกัน แต่ต่อมาก็ได้มีเอเจนต์มาเกลี้ยกล่อมพ่อแม่ของมิคาโกะให้นางไปทดสอบคัดเลือก ณ สถานที่หน่วยประชาสัมพันธ์กองกำลังป้องกันตนเองแห่งอวกาศที่เมืองไซตามะของญี่ปุ่น โดยในโลกของนวนิยายนั้นได้มีกฎหมายพิเศษทราเชียนที่ทุกชาติต้องมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับ โปรเจกต์ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับทราเชียน โดยฐานทัพนั้นจัดอยู่ในดาวอังคาร จากการค้นหาข้อมูลของโนโบรุ และต่อมามิคาโกะก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีการตอบรับทั้งจากมือถือและอีเมล ทำให้นางนั้นขาดเรียนไปจนจบมัธยมต้น จนโนโบรุนั้นได้รับการตอบอีเมลมาจากมิคาโกะ อีกทีตอนเข้าโรงเรียนมัธยมปลายแล้ว ในระยะเวลาหนึ่งปีให้หลัง แม้จะรู้ว่าในข้อความนั้นเธอแกล้งเขียนทำเป็นร่าเริง แต่ก็ทำให้โนโบรุนั้นค่อยสบายใจขึ้นมาได้นิดนึง และต่อมาโนโบรุก็สงสัยถึงความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่ที่คนหนึ่งนั้นเป็นแค่นักเรียนมัธยมปลาย แต่อีกคนนั้นใช้ชีวิตเป็นทหารอยู่ในอวกาศ ความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นเป็นแบบไหนกันนะ ทั้งสองคนคุยกันผ่านอีเมลของมือถือเก่าๆเครื่องหนึ่ง ที่ไม่ได้ทันสมัย แต่ก็ยังใช้ได้ในอวกาศ แต่ต่อ มามิคาโกะที่ผ่านสนามรบมาหลายครั้ง แต่ก็มีครั้งหนึ่งที่นางพลาดท่าและหายไปอย่างปริศนา โนบุรุนั้นที่เป็นห่วงแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าข่าวสารที่ได้รับมานั้น มาจากดวงดาวอื่น ต้องใช้เวลาในการ ส่งข่าวนั้นมาถึงหนึ่งปี จึงทำได้แค่สงสัย และก็ทำอะไรไม่ได้ ต่อมาจึงได้สงสัยถึงความสัมพันธ์ของพวกเขาอีกรอบ ว่าพวกเขานั้นเป็นอะไรกันแน่ ต่อมามิคาโกะที่หายไปนานก็ได้ถูกพบว่ารอดชีวิต และยังมีชีวิต อยู่ และกลับมาส่งอีเมลให้โนโบรุต่อ ทำให้เขานั้นสบายใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โดยภายในเนื้อหาของมิคาโกะนั้นจะเล่าถึงดวงดาวต่างๆที่เธอได้ไปสำรวจกับ เทรเชอร์ของของนาง ที่ยังมีความแตกต่างไปกับโลกมากเลยครับ มิคาโกะนั้นก็ได้ทำภารกิจมามากมาย เวลาผ่านไปทั้งคู่ก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งจากการที่หมดวาระ ของมิคาโกะ แม้จะห่างหายกันไปนาน และเส้นเวลาที่ต่างกัน ทำให้มิคาโกะนั้นมีอายุแค่ สิบเก้า ปี และโนโบรุนั้นที่มีอายุถึง ยี่สิบสี่ ปีแล้ว แม้จะห่างกันตามช่วงอายุ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรเลย ทั้งคู่ยังเป็นเพื่อนกัน ทั้งสองนั้นได้พูดคุยกันจากการที่ไม่ได้เจอมานาน แม้มิคาโกะที่ปลดประจำการ แล้วแต่เวลาผ่านไปนั้นก็ยังต้องทำให้มิคาโกะนั้นก็จะต้องเรียนมัธยมปลายอยู่ดี ฉันอยากได้เวลาจังเลย จะได้ตามโนโบรุคุงที่อายุ ยี่สิบสี่ ให้ทัน มิคาโกะได้กล่าวขึ้น <laughs> ที่ต้องการเวลาน่ะเป็นผมต่างหาก เพื่อให้เดินให้ทันมิคาโกะไงล่ะ โนโบรุได้กล่าวขึ้น และนี่คือเนื้อเรื่องย่อๆของโฮชิโนะโคเอะ เสียงเพรียกแห่งดวงดาว ที่คนสองคนนั้นใช้มือถือแค่คนละหนึ่งเครื่อง ส่งอีเมลติดต่อกันระหว่างดวงดาวอื่นๆกับโลก โดยสิ่งที่ผมชอบของนวนิยายเรื่องนี้นะครับคือ หนึ่ง การที่ถ้าหากเป็นการพูดคุยปกติ ก็จะเหมือนกับนวนิยายทั่วไป คือเขียนในแนวนอน แต่หากเป็นการเขียนในอีเมลแล้วก็จะออกไปแนวกล่องข้อความที่เรียบเรียงกันคล้ายๆกับพวกช่องแชทสนทนาครับ ที่เอามารวมกันอีกทีทำให้คนที่ฝึกอ่านนิยายใหม่ๆนั้นแยกได้และมีความเข้าใจได้ง่ายครับ สอง คือการแสดงอารมณ์ของตัวละครนั้นที่ตีออกมาในฉากต่างๆได้ดีมากครับ เช่นความกลัว ความเครียด ที่ร้องไห้ออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจครับ และสามคือแง่มุมของตัวร้ายในเรื่องอย่างเช่นทราเชียนครับ ที่ต้องการทำลายบางสิ่ง แต่ก็ไม่ได้ต้องการทำภายในเวลาเดียวกัน ทำให้คนอ่านนั้นเกิดคำถามขึ้นมากมาย จากการกระทำของตัวละครในตอนนะครับว่าการกระทำสิ่งนี้นั้นมันถูกแล้วจริงๆหรอ หรือว่าการกระทำของทราเชียนนั้นมันถูกต้องอยู่แล้ว และก็จากการที่ผมได้อ่านมานะครับ สิ่งที่ได้รับจากการอ่านหนังสือเล่มนี้คือ หนึ่ง การตีอารมณ์หลายๆอย่างครับ เช่นความกังวลที่บอกใครไม่ได้ ไม่มีใครสามารถบอกได้ มีแต่ตัวเราเท่านั้นที่รู้ และความกลัวที่มาในรูปแบบต่างๆ ที่ไม่ได้กลัวจากความตาย อาจจะเป็นกลัวในการสูญเสีย หรือกลัวในอนาคตครับ ที่ทำให้ตัวละครนั้นได้เติบโตขึ้นโดยไม่รู้ตัว และการพูดคุยของทั้งสอง ถึงแม้จะห่างไกลกัน และใช้เวลาในการส่งข้อความนั้นนานมากเท่าไหร่ แต่ทั้งสองก็ยังพูดคุยกัน ทำให้ความสัมพันธ์ของตัวละครนั้นได้พัฒนาขึ้นครับ แน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้น และเมื่อเวลาจนกระทั่งทั้งสองได้เจอกัน มันก็ถือว่าเป็นฉากจบที่ดีเลยครับ ทำให้ผมนั้นรู้สึกดีใจและไร้ข้อสงสัยเกี่ยวกับหนังสือเรื่องนี้เลยครับ และการนำเสนอหนังสือ Podcast ในหัวข้อหนังสือมีชีวิตของพวกผม ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับ